ระวังอย่าดูผิดนะ นี่ไม่ใช่กาวกันน้ำธรรมดา มันเรียกว่ากาวโพลิเมอร์ซ่อมรอยแตกร้าวแห้งเร็ว สัมผัสน้ำและอากาศจะทำให้แข็งตัวอย่างรวดเร็ว สร้างชั้นกันน้ำที่มีความยืดหยุ่นสูงและทนทาน ยังสามารถก่อสร้างในน้ำได้ เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหารอยร้าวและน้ำรั่วซึม การใช้งานนั้นง่ายดาย รางน้ำบนหลังคารอยแตกที่ฐานผนัง และมุมผนังสนามบ่อปลา กระเบื้องร่องกระจก ทั้งหมดสามารถใช้ได้ ฤดูหนาวทนความหนาวเย็น ทนแดดในฤดูร้อน มันช่างสะดวกสบายและประหยัดแรงจริงๆ ก่อนที่พายุฝนจะมาถึง รีบนำกลับไปซ่อมแซม หนึ่งฉันไม่ใช่สารเคลือบกันน้ำธรรมดา ฉันคือกาวโพลิเมอร์แห้งเร็วสำหรับรั่วซึม แก้ปัญหารอยแตกและการรั่วซึมของน้ำ สองฉันใช้งานได้ดีจริงๆ ยึดเกาะแน่น ทนต่อการแตกและการยืดตัว ไม่กลัวความเย็นจัดไม่กลัวความร้อนสูง สามฉันไม่แพงเลย หลายสิบเมตรใช้เงินเพียงเลขสองหลักเท่านั้น รางน้ำบนหลังคาและรอยร้าวที่ฐานและมุมกำแพง สนามบ่อปลา น้ำซึมเข้าตามรอยต่อหน้าต่าง ใช้ได้ทั้งหมด ก่อนที่พายุฝนจะมาถึง รีบนำกลับไปซ่อมเถอะ นี่คือวัสดุกันน้ำที่น่าอัศจรรย์ ยืดหยุ่นดี เหนียวแน่น สามารถซึมผ่านเข้าสู่ส่วนลึกของรอยแยก สร้างชั้นกันน้ำที่มีความยืดหยุ่นสูงและทนทาน ทนความร้อนทนความหนาวเย็นทนการกัดกร่อน นี่แหละคือศิลปะ นกโง่แห้งเร็วป้องกันกาว มันถูกเรียกว่าผู้พิชิตการรั่วซึมของรอยแตก หลังคาบ้านมีรอยรั่วและน้ำซึมเข้ามา รอยรั่วที่มุมผนังรางน้ำ กระเบื้องกระจกกันรอยต่อกันน้ำ ใช้มันเพื่อจัดการได้อย่างง่ายดาย การใช้งานง่าย ทุกคนทำได้ มันช่วยประหยัดทั้งเวลาและแรงได้จริงๆ ราคาก็ไม่แพง ก่อนที่พายุไต้ฝุ่นและฝนตกหนักจะมาถึง รีบเอากลับไปซ่อมเองเถอะ
อย่ามองผิดนะ นี่ไม่ใช่กาวกันน้ำธรรมดา มันเรียกว่ากาวอุดรอยแห้งเร็วโพลิเมอร์ สัมผัสน้ำสัมผัสอากาศแล้วจะแข็งตัวอย่างรวดเร็ว สร้างชั้นกันน้ำที่ยืดหยุ่นสูงและทนต่อการแตกร้าว ยังสามารถก่อสร้างในสภาพเปียกน้ำได้ เชี่ยวชาญในการแก้ปัญหารอยร้าวและการรั่วซึมของน้ำ การใช้งานนั้นง่ายดายมาก รางน้ำบนหลังคา รอยร้าวที่มุมกำแพงและฐานกำแพง สนามบ่อปลา กระเบื้องและช่องว่างระหว่างกระจกทั้งหมดใช้ได้ ทนความหนาวในฤดูหนาว ทนแดดในฤดูร้อน มันสะดวกและประหยัดแรงจริงๆ
หนึ่งฉันไม่ใช่สีทากันน้ำธรรมดา ฉันชื่อกาวโพลิเมอร์แห้งเร็วป้องกันกาว เชี่ยวชาญการแก้ปัญหารอยร้าวและน้ำรั่วซึม สองฉันใช้งานได้ดีจริงๆ ยึดเกาะแน่น ต้านการแตกร้าวและต้านการยืดตัว ไม่กลัวความเย็นและไม่กลัวความร้อน สามฉันไม่แพงเลย หลายสิบเมตรใช้เงินเพียงเลขสองหลักเท่านั้น รางน้ำบนหลังคา ผนังมุมกำแพงมีรอยร้าวและน้ำรั่ว สนามบ่อปลา น้ำซึมผ่านช่องหน้าต่าง ใช้ได้ทั้งหมด ก่อนที่ฝนจะตกหนัก รีบนำกลับไปซ่อมเถอะ